สวัสดีครับพี่น้องบางเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเราไม่เข้าใจจริงๆนะครับมารซาตานมันโจมตีเรา แต่ถ้าเรารักพระเจ้านี่นะครับพระเจ้าจะเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องดีในที่สุดสรรเสริญพระเจ้านะครับครับ
ต้อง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 บอกว่าแบบเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆอะค่ะบางทีเราเราไม่ได้มานั่งคุยเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนแบบ
ครับ
ลงรายละเอียดอะค่ะอาจารย์แต่พอ พอเราแบบมามามาฟังแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบ พระเจ้ามีแผนการกับชีวิตของแต่ละคนจริงๆแต่ว่าแบบ
อืม
ในช่วงที่มันยังไม่ได้หลุดออกมามันเป็นอะไรที่ มันมัน มันทรมานมากๆเลยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จริงๆถ้าถ้าถ้าพี่มารีไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นก็ไม่แน่ใจว่า จะ จะมาถึงทุกวันนี้ไหมอาจจะ ยิ่งหนักไปกว่าไปกว่านี้อะค่ะพระเจ้าก็มีเวลาที่ที่ให้ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น เป็น คำพยานที่หนุนใจมากๆค่ะพี่น้องใช่
ครับ
วันนี้วันนี้พิธีกรถามน้อยมากเลย
พระเจ้านะครับ
<laughs> พยายามควบคุมตัวเองอยู่ ขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
อืม พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเวลาเราผิดมากเราก็รักมากนะครับเวลารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่สมบูรณ์เป็นคนไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเรารักพระเจ้ามากนะครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับสรรเสริญพระเจ้าครับแล้วก็ผมอยากพูดจริงๆนะครับเรื่องเรื่องไฟพระวิญญาณนะครับเป็นเรื่องจริงแล้วก็ผมก็เคยอยู่ในชีวิตที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกับพี่แหม่มนะครับแต่ก็ไม่ต่างเท่าไหร่อยู่ในบางเรื่องที่เราไม่เคยจะหลุดออกมาจากได้นะครับมันมีบอกว่ามันคือแอกฮะที่มันผูกที่คอเราไม่มีบัวตัวไหนสามารถปลดแอกตัวเองได้พระคัมภีร์บอกว่าต้องใช้การเจิมของพระเจ้าเท่านั้นนะครับโอ้โหคุณเก้งนะครับได้เจ้านายสัมภาษณ์ตำแหน่งใหม่โอ้โหนะครับผ่านโปรแล้วด้วยนะครับเงินเดือนขึ้นสรรเสริญพระเจ้านะครับน้องเก้งประเด็นประเด็นก็คือว่าเวลาเราเจอเรื่องร้ายๆในชีวิตนี้นะครับเรื่องที่เราควรจะต้องทำนะครับ คือคือจริงๆเนี่ยมันจะมาจากอะไรก็ตามนี่นะครับอย่างแรกนะครับผมก็จะอธิษฐานถามพระวิญญาณว่ามันเกิดจากความบาปอะไรของผมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับสิ่งที่ทำก็คือเรายืนหยัดในส่วนที่เราทำแล้ววันหนึ่งมันจะเปลี่ยนไปจริงๆนะครับรอย รอยแผลจากสงครามของทหารนี่นะครับเป็นความภาคภูมิใจพระคัมภีร์บอกว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูถ้าพระเยซูโดนอย่างนี้ท่านจะไม่โดนบ้างหรือนะครับพี่น้องในความเป็นจริงนี่นะครับพระคัมภีร์เปาโลก็บอกว่าบางทีก็เป็นภัยจากพี่น้องเทียมบางคนนี่นะครับอาจจะเป็นพี่น้องเทียมก็ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็น คริสเตียนที่แบบรักท่านที่ก็โจมตีท่านกล่าวหาท่านทำสิ่งที่ไม่ดีกับท่านนี่นะครับพี่น้องไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องธรรมดาที่พี่มีเขียนไปอยู่แล้วนะครับ พี่สาวพี่พี่โก้นะครับบอกดีมากเลยบอกว่า ลูกลูกแม้จะอยู่ลึกแค่ไหนนะครับพระเจ้าก็ตามหา พี่น้องรู้ไหมครับว่าพี่แหม่มนี่เป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าตามหาจริงๆนะฮะ มัน พระเจ้าเนี่ยรัก รักพ่อแม่เรามากกว่าเรารักนะครับ พระเจ้าจะตามหาเราจริงๆนะครับ สรรเสริญพระเจ้า เวลาเรารู้สึกว่าเราผิดมากผมรู้สึกว่าเรื่องนึงที่ทำให้เราเดินกับพระเจ้าได้มั่นคงไม่ใช่ว่าเรารักพระเจ้ามากขนาดไหนแต่เป็นความที่เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหนถ้าผมจะไปนับความผิดผมนี่นะครับโอ้โหมันมันนับไม่ถ้วนเลยฮะ เวลานึกถึงวันที่พระเจ้าเรียกกลับมายังไง ผมก็ รู้สึกว่าพระเจ้ารักผมนะฮะ พี่น้องความ ความรู้สึกเรานี่นะครับมันเป็นอะไรที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเก็บความทรงจำพวกนี้ไว้นะครับเราจะรู้ว่าพระเจ้ารักเราจริงๆนะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบมันแย่มันเลวร้ายอย่างคำสอนที่อาจารย์สอนไปเมื่อสักครู่ก็คือพระเจ้าไม่มีทางอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตเราได้แน่นอนใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็มักจะได้ยินคำหนุนใจหลายคนอาจจะบอกว่าพระเจ้าให้เกิดขึ้นเพื่อที่เรานั้นจะได้อดทนให้เราผ่านไปได้มันจะเป็นสิ่งดีภายหลัง
เอ่อ คือ คือคือพระเจ้าเนี่ยคือคืออย่างแรกนะครับมันคนที่ริเริ่มเนี่ยเร็วๆไม่ดีนี่นะครับพระธรรมยากอบพูดชัดเจนว่าคริสเตียนที่หลงหายไปที่ที่กระจายกระจายจากการข่มเหงของโรมันนี่นะครับบอกว่า
อืม
พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำนะแต่พระเจ้าอนุญาต
อืม
คำคำภาษาเดิมหมายถึงพระเจ้ามีส่วนทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่ยากอบบอกหุบปากซะ แล้วก็รู้ไว้ด้วยว่าพระเจ้าไม่ได้ทำ
ค่ะ
พระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้เกิดพระเจ้าไม่มีส่วนร่วมจะมีเงาแห่งความมืดอยู่ในความสว่างของพระเจ้าได้ยังไงหมายว่าพระเจ้าไม่ทำคนที่ริเริ่มอยากจะทำเรื่องนี้คือผี
อ่ะค่ะ
เหมือนยุงนะฮะ มันยุงมากัดอะไรเงี้ยมันก็มากัดโดยไม่ต้องคือมันอยากจะทำแต่ว่าแน่นอนฮะ ถึงจุดหนึ่งมันอาจจะทำบางเรื่องขึ้นมาแต่ว่ามันจะไม่สามารถมีผลกระทบกับเราได้ถ้าเราไม่เปิดประตู
อืมแล้วทำไมเขามักจะยกโยบขึ้นมาว่าเป็นแบบ
คือเปิด เปิดเปิดประตูคืองี้ฮะคืองี้ฮะโยบเนี่ยกลัว
ค่ะ อืม
สิ่งที่กลัวก็มาเหนือข้าพเจ้าโยบนี่กลัวโยบเปิดประตูบางเรื่อง
อืม อืม
แล้วแล้วมารซาตานเนี่ยเป็น คือเวลามันไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้านี่นะครับ มันก็จะถามพระเจ้าว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าคือเวลา นักกฎหมายนี่นะครับที่เก่งเนี่ย จะหาช่องทางแล้วก็โจมตีศัตรู
อืม
เพราะว่ามันเขาหาช่องถูกว่าคือเรื่องนี้แล้วพอเขายื่นไปที่พระเจ้าพระเจ้าก็ก็ถูกต้องเจ้าก็มีสิทธิ์เพราะว่าผู้ชายคนนี้ทำเรื่องนี้
อืม
พี่น้องเข้าใจไหมเหมือนเหมือนเปาโลเนี่ย
เข้าใจค่ะ
สุดท้ายก็ไม่ได้แต่บางเรื่องที่มาถึงชีวิตเราเราเปิดประตูบางเรื่องอะ
อืม
เรามันขึ้นไปฟ้องพระเจ้าบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมขอทำอย่างนี้ได้ไหมพระเจ้าก็บอกเจ้ามีสิทธิ์
อืม
เพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรมใช่ไหมเพราะมีประตูเปิดอยู่ แต่ว่าโยบเนี่ยเปิดประตูเรื่องความกลัวฮะ แต่ฟังดีนะครับสุดท้ายในเรื่องพวกนี้นะครับพระเจ้าเทิร์นกลายไปเป็นพระพร ในในโรมแปดยี่แปดคือเรื่องที่มันดูเหมือนไม่ดีนะครับมีคนมาโจมตีผมด่าผม
อืม
เรื่องอะไรก็ตามเลยนะครับพระเจ้าเปลี่ยนเป็นพระพรหรือว่าคำพยานที่ผมต้องติดหนี้สามสิบล้านนี่นะครับคนติดหนี้สามสิบล้านนี่ต้องมีเครดิตนะครับแต่สิตาสาขายหมูปิ้งนี่ติดไม่ได้นะครับ ก็แล้ว พระเจ้าก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนป่าทะเลแดงนะครับพระเจ้าพาพระวิญญาณพาอิสราเอลไปที่ทางตัน แล้วพระวิญญาณก็พัดออกไป มีประตูในที่สุดนี่นะครับผมก็เลยอยากหนุนน้ำใจว่าพระเจ้าเนี่ยบางทีท่านเปิดช่องหรือบางทีมันมันพยายามจะทำอะไรมันทำโดยบางทีก็ ไม่ได้แต่พระเจ้าเนี่ยก็จะลองก็ลองดูเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูพระเจ้าจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเรื่องดีในที่สุด
ก็คือไม่เปิดช่องและไม่กลัว
ไม่กลัวด้วยฮะ
ค่ะ
มาเจอโจมตีอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่กลัวแล้วก็ บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปิดประตูเหมือนกันนะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้เปิดประตูหรือว่าบางทีผีมันก็อยากเหมือนยุงจะกัดเรามันก็ไม่ขออนุญาตพ่อหรอกป้า
อืม
ขออนุญาตพ่อพ่อของ น้องโฟสหน่อยจะกัดโฟสไม่ไม่ขอนะฮะผมว่าก็ แต่ถามว่าพระเจ้า พระเจ้าบางเรื่องเนี่ยผมว่าพระเจ้าก็คงผมพูดไม่ถูกผมว่ามันเป็นเหมือนกันในศาลนะฮะ
อืม
แล้วเขาก็อยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ว่ามันมีเหตุมีผลพอเพราะพอโยบไม่ได้ทำผิดใช่ไหมครับแต่ว่าพระเจ้าก็ลองดูสิแต่พระเจ้าก็ turn turn มันกลายเป็นสิ่งดีที่สุดเรื่องเลวร้ายไม่ได้มาจากพระเจ้า
อาเมน
คือมาจากผีแล้ว คืออย่ามีความคิดว่าพระเจ้ามีส่วนให้เกิดและท่านต้องคือประเด็นคือเขาบอกเขาอย่างเงี้ยจะคิดว่า
อืม
เออ ต้องอดทน
อืม
แต่ถ้ามันมาจากผีเนี่ยท่านต้องต่อต้านไงตอบยากฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในโมเมนต์ที่เจอเรื่องไม่ดีนี่นะครับเรื่องที่ท่านต้องทำคือขอบคุณขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ต่อต้านมันเรื่องเรื่องไม่ดีไม่มาจากพระเจ้าเรื่องเลวร้ายไม่มาจากพระเจ้านี่นี่นี่คือที่พระคัมภีร์บอกชัดเจนเลยครับว่าซาตานขัดขวางเปาโล
ค่ะ อืม
แล้วซาตานก็ขัดขวางเปาโลด้วยอะไรเรือแตก นี่คือซาตานทำนะครับชัดเจนเลยว่าซาตานทำ
อืม
ถามว่าพระเจ้าไม่ปกป้องเหรอฮะเหมือนในพระธรรมยากอบนั่นแหละฮะพระเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นแต่ในพระธรรมโยบที่บอกว่าคุยกับพระเจ้าผมว่าผมคิดว่าบางเรื่องมันอาจจะเป็นการที่ ผีมารซาตานเป็นคนริเริ่มนะฮะแล้วก็บางที
อืม
บางอย่างมันก็มีประตูเปิดอยู่แล้วก็ แต่แต่แต่ anyway นะครับศาสนศาสตร์ตรงเนี้ยผมอยากให้ท่านรู้อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนร้ายเลยทั้งสิ้น
อาเมน
ศัตรูขัดขวางท่านได้แล้วก็พระเจ้าเนี่ย เก่งกว่าก็คือว่าบางทีอาจจะผีมารมันทำอะไรบางอย่างได้ใช่ไหมครับแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยน ให้กลายเป็นสิ่งที่สนับสนุนท่านในที่สุดเหนือชั้นกว่านะครับโดยโดยปกติเราควรจะอธิษฐานให้เราไม่เข้าไปสู่การทดลองนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าสามารถถ้าท่านยืนหยัดมันสามารถเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ
ว่า
ได้
ถ้าเราถามพระวิญญาณ แล้วแต่ยังไม่ได้คำตอบหรือยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเราควรถามอีกไหมคะ
ตื้อหน่อยฮะ
อืม
พระวิญญาณเป็นบุคคลนะฮะผมก็มันไม่มีสูตรว่า ถามครั้งหนึ่งต้องตอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับต้องลองถามพระวิญญาณดูแต่เสียงบางทีเสียงมาแต่อาจจะคิดว่าไม่ใช่ก็มีนะครับ
ค่ะ อาจารย์จากคุณสมปราดนะคะ การทำประกันชีวิตผิดคำสอน เอ่อ ผิดคำสอนหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ผิดครับ
อืม
ทำได้ครับก็จริงๆถ้าถามผมผมว่าก็เหมือนกับไม่งั้นก็ไปหาหมอก็ผิดเลยครับใช่ไหมฮะ คือคือพระเจ้านี่นะครับผมว่าบางเรื่องเนี่ยทำประกันชีวิตก็ไม่ได้ผิดครับแต่ว่าอย่ากลัวพี่น้องเข้าใจไหมฮะทำทำประกันแต่อย่ากลัวกลัวแบบสไตล์ว่ากลัว พี่น้องเข้าใจไหมฮะ ทำประกันด้วยเหมือนกับเป็นบริหารเงินนะฮะนะครับทำเรื่องต่างๆไว้ก็ก็ดีฮะแต่ว่าอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวว่าวันนึงจะเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเหมือนท่าทีข้างในเรา มีความกังวลว่า
ใช่ฮะ
เออ ถ้าเราทำแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ทำไม่ผิดฮะแต่ว่าอย่ากลัวแค่นี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่พอ
เพราะมันมีมุมตั้งแต่เก็บเงินด้วยอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวเราอยากให้ไปฟังเรื่องความขมขื่นนะครับ ว่ามันมีบุคคลที่สามเขาเรียกว่าต้นไม้แห่งความขมขื่นให้ดึงมันออกมาสั่งมันด้วยในพระนะสั่งมันมันถอนไปลงทะเล นะครับไม่ไม่การอภัยไม่ต้องอธิษฐานนะเราต้องตัดสินใจ นะครับแต่ไม่ไม่ได้ว่าคุณดีที่ชัยนะครับแต่ว่าหนุนใจว่าเราต้องไปถูกทางเพราะว่า ให้ ให้เราต้องตัดสินใจฮะ เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือผมเคยต่อเฟอร์นิเจอร์อีเกียนี่นะครับ มันเป๊ะมากเลยนะครับโดยเฉพาะเตียงสองชั้น ตอนที่จะเอาให้มันเข้าทุกส่วนเข้ากันเป๊ะนี่นะครับมันมีความเบียดมันมีความกดมันมีความพยายามต้องดันมากๆเลยหมายความว่าไงฮะ ต้องข่มฮะต้องออกแรงมากเลยกว่าจะจัดให้มันเข้าที่เข้าทางบางเรื่องนี้นะครับการให้อภัยจำเป็นต้องออกแรงมากเลยในการที่ท่านตัดสินใจที่จะเชื่อฟัง
พี่ซาร่านะคะ เอ่อ ร่วมบริจาคอาหารหรือสิ่งของช่วยคนในช่วงโควิดนะคะ ทำกิจกรรมใดๆที่ไม่ใช่งานบุญ
ทำได้ฮะ
กับเพื่อนทางเดิมทำได้นะคะค่ะ
ทำได้เลยครับ แต่เราไม่ทำในสภาพของการทำบุญนะครับเราก็ความเชื่อเราเราไม่ได้เชื่ออย่างนั้น
อืม
ค่ะ คุณณัชชานะคะ
อาชาค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะปิดประตูได้ทุกเรื่องทุกเวลา กำลังฝึกฝนมากค่ะ ต้องรีบกลับใจ
ต้องให้พระวิญญาณสอนต้องมีเทรนเนอร์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบอกท่านนะครับว่ามีเรื่องอะไรที่ท่านต้องต้องปิด
อืม
อืม
บางทีเราไม่รู้หรอกฮะเรา ทั้งบ้านนี่นะฮะเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมุ้งลวดมันขาด ต้องพระวิญญาณบอก คนที่เราควรพึ่งที่สุดคือพระวิญญาณ ถ้าพี่น้องพึ่งพี่เลี้ยงนี่นะครับหรือพึ่งศิษยาภิบาลเหมือนท่านมีปัญหาคือคือพึ่งถามได้นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าถ้าท่านพึ่งพาจน ท่านไม่ได้พึ่งพาพระวิญญาณเหมือนท่านเป็นเด็กอนุบาลเอาปัญหาระดับมหาลัยให้เด็กป หกทำ ก็ตอบไม่ได้อยู่ดีท่านก็ได้แค่ความคิดเห็น แต่ท่านไม่ได้ solution ไม่ได้การเปิดเผยนะครับคนที่ช่วยท่านได้เรื่องเดียวคือพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ
ค่ะ ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ตามเลขดังที่คนซื้อกันเยอะๆ แล้วเราถูกรางวัล จะมีผลฝ่ายวิญญาณอะไรไหมคะ ถามถึงถ้าซื้อแล้วไม่ถูกด้วยค่ะ
ผมแนะนำตรงไปตรงมาเลยนะครับเลิกซื้อเถอะครับ มันเป็นการเร่งร้อนร่ำรวยฮะ ลอตเตอรี่นี่เป็นคริสเตียนอย่าซื้อเลยครับไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรทั้งสิ้น นะครับเลิกซื้อดีกว่าแล้วเลิก มันเป็นการเหมือน เหมือนติดผมว่าลอตเตอรี่นี่เป็นผีเลยฮะ
อืม
เพราะว่าซื้อแล้วมันติดนะเลิกไม่ได้ ครับผมว่าไม่ดีเหมือนคล้ายๆการพนันนะฮะครับ สะสมทีละเล็กทีละน้อย ถึงจะมั่งคั่งฮะ พวกรวยเร็วนี่ จอดไม่ต้องแจวทุกเจ้า เกือบทุกเจ้าที่รวยเร็วนี่ผมเห็นจนทุกคน มีปัญหาทุกคนไม่เว้นเลยนะฮะ พวกเก็งกำไรอะไรที่มันทางลัดรวยเร็วลงร้อยได้ยี่สิบเลยนี่ครับ บริเวณบัฟเฟต รวยที่สุดในโลกเขายังไม่ได้กำไรมากเท่าท่านเลยครับ ไอ้พวกที่ลงทุนกราฟประมาณนี้ตีโด่ง จัดแท่งเทียนเลยพวกนี้นะครับส่วนมากจะสอนได้ตอนขาขึ้นนะฮะ ตลาดขาขึ้นพอขาลงนี่นะครับปิดเพจกันทุกคนเลย ไม่กล้าโชว์กราฟพวกโชว์กราฟอ่ะพวกโชว์ข้างหลังอ่ะนะครับไอ้พวกอ๋อกำไรบวกแค่นี้ถึงเวลาฮะ เจ๊ง ล้างพอร์ตกันเป็นประจำคนที่เขารวยจริงๆจากการลงทุนนี้นะครับเขาไม่มาคุยหรอก นะครับถ้าเร่งร้อนร่ำรวยนะครับอยากรวยเร็วพี่น้องอย่าเลยพี่น้องเชื่อผมสะสมทีเล็กทีน้อยท่านจะมั่งคั่ง ทำงานสุจริตเก็บทีเล็กทีน้อยเดี๋ยวท่านจะมั่งคั่งนะครับคนถาม
ค่ะ
ถ่ายรูป background รูปมังกรครับ เราบอกให้แฟนลบเขาบอกว่าเราไม่ได้กราบไหว้มันลบฮะ ง่ายๆครับเหมือนมีแฟนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยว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 เราเก็บรูปแฟนเก่าไว้ได้ไหม นะครับแฟนคงบอกให้เอาไปทิ้งนะครับเหมือนกันนะฮะ
คู่ครองที่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับเชื่อค่ะ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ผู้เชื่อนะคะ และติดการพนันมากค่ะ นอกจากที่ผู้เชื่ออธิษฐานให้เลิกเล่นพนันแล้ว เปิดใจรับพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดหลายปีแล้ว
อธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าให้เขา
อืม
คำอธิษฐานเผื่อมีผลนะครับทำให้เขาตัดสินใจมาเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็หนุนน้ำใจนะครับพระเจ้าคนเดียวที่เป็นคนที่ทำให้เกิดผลถาวรได้ บางคนเนี่ยพยายามสร้างผลที่มาจากกำลังตัวเองโดยการทำนู่นนี่นั่นนะครับหนุนน้ำใจไว้ให้พระเจ้าทำดีกว่าแล้วลองจบนะครับอดอาหารที่ฐานหนึ่งวัน แล้วแต่เลยฮะอดเท่าไหร่ก็ได้ครับคุณวิสัทอดที่มัน เหมือนกับว่าเราตั้งใจจะอดมื้อเดียวก็ยังดีฮะมันเป็นเรื่องท่าทีภายในใจไม่มีกฎนะครับ ครับ
น้องตาต้านะคะ ถ้าสมมุติว่าทำควิซเหมือนเก็บคะแนนย่อยอะค่ะ แล้วให้เพื่อนดูผิดไหมคะ
อย่าเลยครับเหมือนเรา อย่าพูดไม่ได้ว่านะครับไม่อย่าพูดไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ดีฮะอย่าไปทำเลยครับเรารู้รู้อยู่ครับ
จะคุณพีทนะคะ จะทราบได้อย่างไรคะ
เวลาเวลามีพื้นที่ของความลังเลหรือว่าไม่ชัวร์นี่นะครับ
อืม
ไม่แน่ใจนะครับพยายามไปจุดที่สบายใจเช่นเอ๊ะถวายตรงนี้ขาดสิบลดไปเท่านี้จะถวายไม่ถวายถวายไปเลยครับ
อืม
มีมี question ในใจหมายว่ามันเกิดการลังเลเลือกข้างปัดขึ้นให้หมด
อืม
นะครับเช่นเช่นคะแนนย่อยเพื่อนดูผิดเอ๊ะมันจะยังไงไม่สบายใจเลยนะครับไม่ให้ดู
ค่ะ คุณพีทนะคะ จะทราบได้อย่างไรคะว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เราทำอะไรให้เกิดผลสูงสุดในชีวิตค่ะ
เอ่อมีหลายอย่างฮะก็ต้องโอ้โหนี่เรื่องนี้ยาวเรื่องแรกนะครับ เอ่อพระเจ้าบอกฮะเปาโลอับราฮัมนี่พระเจ้าบอกเลยบอกเลยชัดเจนเรื่องสองนี่นะครับ ทำแล้วมันเกิดผลนะฮะ บางเรื่องทำแล้วมันไม่เกิดผลแล้วเช่นเราร้องเพลงไปก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใคร อยากจะให้เราร้องอีกเลยพยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยนะก็อย่าพยายามไปร้องฮะ เพราะว่ามันมันมันไม่น่ามีของประทานของประทานมันจะเกิดผลมากเช่นสมมติมีของการสอนไม่ได้เกิดผลเรื่องการสอนมากมีของประทานเรื่องนมัสการมันก็จะแบบ ไม่เคยเรียนอยู่ก็เล่นเป็นอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็น anointing ของพระเจ้าบนชีวิตของท่านหมายความว่า ทำอะไรแล้วมันเกิดผลมากเนี่ยน่าจะใช่หนึ่งนะครับสองก็คือว่าเราจะรู้ได้เมื่อการผ่านการที่เราชงชิมเยอะๆให้คนรู้จักเราเยอะๆก็จะรู้มีของประทานเราจะรู้เมื่อต่อเมื่อเรารับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่นมันอาจจะไม่ได้เป็นกระบวนการแบบปึ้งบางทีสมมติพระเจ้าบอกท่านปั้งทำเรื่องนี้นะครับท่านก็ต้องไปอยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นผูกพันตัวทำไปเรื่อยๆนี่นะครับมันถึงจะเริ่มเห็นว่าท่านมีของประทานอะไร ไม่มีทางลัดเนี่ย หรือว่าบอกเป็นอัครทูตนี่นะครับหมายว่าท่านก็ต้องเข้าไปในคริสตจักรท้องถิ่นอยู่ดี นะครับเพื่อใช้เวลา
ค่ะ ในกรณีที่ให้เงินหรือสิ่งแลกเปลี่ยนให้ลูกอะค่ะ เพื่อมารับเชื่อหรือร่วมอธิษฐาน
มันมันจะ มันจะไม่เกิดผลถาวรเพราะมันเป็นการ
อืม
manipulate คือมันเป็นการพยายามคือเป็นความหวังดีนะครับแต่มันเป็นการพยายามบังคับให้เขาเนี่ย มามาเชื่อพระเจ้าเขาเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นอิสระ วิธีการนะครับ เวลาสามีไม่เชื่อผู้เชื่อไม่เชื่อนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องตามไม่ต้องไม่ต้องถามไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาไม่ไม่ต้องตามครับ เราก็ทำชีวิตเราก็มีอิสระไปเรื่อยๆรักเขาทำดีเขาเห็นไปวันวันนึงนะครับว่าเห็นคุณแม่ดีขึ้นรักพระเจ้าโอ้ยมันดีดีพระเจ้าดีฉันขอเชื่อด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมีเวลานะครับอย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งทุเรียนให้สุกก็เหมือนอย่าพยายามเร่งให้คนมาเชื่อพระเจ้า อย่าพยายาม บางคนนี่นะครับใช้วิธีการเขาเรียกว่า manipulate คนหรือว่า หลอกหรือว่าพูดหรือว่าอะไรผมเคยทำนะครับแล้วโน้มน้าวให้คนมาเชื่อพระเจ้าสุดท้ายผลจะไม่ถาวร เพราะมันเป็น เขาเชื่อด้วยสติปัญญาความคิดของเรา เขาไม่ได้เชื่อโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เวลาเขาเชื่อแบบพระวิญญาณนะผู้เชื่อใหม่ในโบสถ์นี่นะครับ เชื่อแล้วก็เชื่อจริงๆอะเชื่อจากพระวิญญาณเขาก็โดนข่มเหงเขายืนหยัดกับพระเจ้านี่นะครับ
คุณพีพีสี่สามศูนย์หนึ่งนะคะถามว่า
อืม อืม
ปลูกแก้วมังกร
อันนี้ อันนี้อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่เจอในกลุ่มย่อยเหมือนกัน
เวลาเวลาไม่สบายใจนี่นะครับแล้วรู้สึกตะขิดตะขวงกับชื่อบางอย่างปัดขึ้นอย่างเดียว
อืม
สมมุตินะครับฝืนไปปลูกไอ้ชื่อที่มันใกล้เคียงกับที่เราไม่ชอบนี่นะครับปลูกไปแล้วมันสบายใจไหมไม่สบายใจก็ก็ไม่ต้องปลูกฮะ มันไม่ได้
มีมีพี่น้องบางท่านทักมาถามด้วย แล้วทานได้ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รู้สึกอะไรก็กินได้
<chuckles>
คือแต่ถ้าไม่สบายใจหมายว่าจิตสำนึกมันไม่โอเคแล้วจะปลูกกันทำไมใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไม่ต้องทำครับปัดขึ้นให้หมดนะครับอะไรไม่ดีปัดลงอะไรคือไม่ไม่ขึ้นลงอะไรก็ตามแต่ว่าประเด็นคือถ้าไม่สบายใจนี่นะครับอย่าพยายามทำอะไรที่ไม่สบายใจ พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนรักษาเงินที่ดี จ่ายช้าจ่ายเลทกินมะม่วงดองมะขามดองทั้งสิ้นนี่นะครับยากครับพระเจ้าอวยพรยากมาก
พี่ต๋องสอบถามว่ากรณีคริสเตียนเป็นตัวแทนจังหวัดนะคะ
เข้าใจได้ฮะ
อืม
เข้าใจได้
ต้องต้อง ต้องทำยังไง
เข้าใจได้ฮะเข้าใจได้มัน มันเป็นเรื่องเจตนาด้วยนะครับหลายเรื่อง
อืม
เราไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะครับอืม ขอไปคุณอศิลาขายของดีเอเมนในพระนามพระเยซู คุณออสขอบคุณพระเจ้าให้แฟนมารับเชื่อคุณนัชชาในพระนามพระเยซูเอเมน ขอให้ภูมิแพ้ไอเสมหะปวดหลังของพี่อาหายในพระนามพระเยซูเอเมน ที่นอนมิกกี้เมาส์ไม่สบายใจปัดขึ้นปัดลงเลยฮะ ใช่ครับไม่สบายใจปุ๊บเนี่ยครับเป็นผมทำเรื่องสบายใจอย่างเดียวก็หนุนใจคุณมิกกี้ก็ตัดสินใจ ทำเรื่องที่สบายใจถ้าสมมติไปค้นๆแล้วมันไม่สบายใจผมหนุนน้ำใจให้ทำสิ่งที่จิตสำนึกผิดชอบสบายใจ นะครับ มีมี่คริปโต
ซื้อคริปโตอีกแล้ว <chuckles>
ดีซีเอ Dollar Cost Average นะครับเก็บตอนราคาตก ผมไม่ค่อยสนผมไม่ค่อยเห็นกันด้วยกับคริปโตเท่าไหร่ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่า มันจะขึ้นก็จริงนะฮะแต่ว่า Dollar Cost Average ปกติมันใช้ซื้อกับหุ้นนะครับแล้วก็มันก็ ก็ ไม่ค่อยเห็นด้วยผมไม่รู้มูลค่ามันจะไปเหลืออะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับมันมันมันไม่มี มันไม่มีตัว นั่นนะครับแล้วแต่ฮะแต่ว่า ไม่รู้จริงๆอะผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกคริปโตเท่าไหร่แต่ อะไรที่หวือหวามันก็ได้หวือหวากันนะฮะ ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับแต่ก็แล้วแต่ไม่ไม่แล้วแต่พระเจ้าบอกแต่ว่า เข้าใจมันก็เป็นเหมือนเก็บเงิน dollar cost average มันเหมือนคนเก็บเงินนะฮะ เข้าใจแต่ว่าเก็บอย่างอื่นดีกว่าไหมฮะ เก็บตอนพวกหุ้น blue stock ที่มันตกลงมาต่ำ ที่เส้นรับอะไรพวกนี้นะครับซื้อสะสมไปน่าจะดีกว่าในความคิดผมนะครับการเจิมมาเพราะว่าพระเจ้า เสด็จมาเหนือเราเนี่ยนะครับจริงๆการเจิมเนี่ยมันเกิดจากความต้องการนะครับผมว่า พระเจ้าก็เจิมเรานะครับในบางเรื่อง แต่ว่าการทรงสถิตของพระเจ้ามาในบางเวลา พระเจ้าไม่ได้เจิมเราตลอดในการ วางมือในการมันจะสัมผัสได้เวลาพระวิญญาณเสด็จมามันจะสัมผัสได้ นะครับก็อาจจะไม่ได้ทุกเวลาแต่ว่าการเจิมไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ชัดเจนแต่เราขอได้ครับ ขอให้เรามีมากๆนะครับขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรครับ